สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแมกนัมนะครับ155นะครับ รุ่นธรรมดาและรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับนี่ครับของเข้ามาทั้งหมด 40 ตัวนะครับ 40 เครื่องนะครับ อยู่นี่ 20 เครื่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่งขน
กำลังจะมาใหม่อีก 20
กำลังจะขนมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อีก 20 เครื่องนะครับ อันนี้อยู่ในนี้เนี่ย20 เครื่องนะครับนี่หน้าร้านนะครับนี่ ของเพิ่งลงมาใหม่นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังประกอบ
ลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ แมกนัม155ติดไดสตาร์ทตัวธรรมดาก็มีนะครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ ต่างจังหวัด นี่ครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าก็มาซื้อหน้าร้านก็มีนะครับ นี่ครับ เครื่องนี้ก็จัดส่งเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับ นี่แมกนัม155นะครับ มีมอกรับรองเรียบร้อยครับ ตัวนี้ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านครับ นี่ครับลูกค้าเรา กำลังทำสัญญาครับ ขายดีมากครับผม เครื่องแมกนัมครับ รับประกัน1 ปีนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ